ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงช่วงเวลาของการฟาร์ม ในช่วงเดือนพฤษภาจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับก็ในช่วงเวลาตรงเนี้ย อาจจะตกใจกันนิดหน่อยว่ามันจะไม่มีพวกอีเวนต์อะไรเข้ามาเลยนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาตรงเนี้ย สำหรับเซิร์ฟเวอร์ global อ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะดีอยู่พอสมควร ถึงแม้เรื่องของปัญหาไอ้พวกไพรอกซีนเราอาจจะได้ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับช่วงเวลาโดยปกติแล้วนะครับแต่ว่า ช่วงเวลาตรงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้เตรียมทรัพยากรสำหรับ patch ครบรอบ 3 ปีได้อย่างเต็มที่มากๆนะครับ ซึ่งผมได้พูดในเรื่องของความสำคัญของ การเตรียมทรัพยากรตรงนี้ไปแล้วในคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูลองไปดูได้นะครับว่าทรัพยากรตรงนี้ มันใช้อะไรเยอะขนาดไหนสำหรับในช่วง patch ครบรอบ 3 ปีนะครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ในเรื่องของช่วงเวลาฟาร์มตรงนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับก็คือช่วงเวลาของการฟาร์มตรงนี้คาดว่าจะอยู่ตั้งแต่ 14 พฤษภาจนถึง 1 กรกฎาคม อันนี้คือเป็นช่วงเวลาแบบเต็มๆเลยก็คือประมาณ 1 เดือนครึ่งนะครับอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ช่วงเวลาตรงนี้มันจะไม่มีในส่วนของอีเวนต์อะไรที่ใช้พลังงานเข้ามาเลยจะมีเพียงแค่อีเวนต์เดกาแกมาตอนที่เข้ามาอยู่ในช่วง 11 ถึง 24 มิถุนายนนะครับซึ่งอีเวนต์เดกาแกมาตอนตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนพลังงานในการไปลงแต่มันจะเป็นคล้ายๆกับ ใช้คำว่าเป็น task อะไรอย่างงี้แล้วกันให้เราใช้พลังงานที่จุดอื่น จนถึงจำนวนหนึ่งแล้วมันจะได้ออกมาเป็นอีกหน่วยหนึ่งเอาไปเล่นอีเวนต์เดกาแกมาตอนนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีในส่วนอีเวนต์อะไรเลยในช่วงนี้ฉะนั้น คนที่มีปัญหาเรื่องของไพรอกซีนก็จะ อาจจะหนักกันนิดหนึ่งในช่วงเวลาตรงนี้เพราะว่า ถ้าใครจำได้ในคลิปเรื่องของการคำนวณเพชรก่อนถึงช่วงตู้หินะนะครับก็จะเห็นว่าเดือน มิถุนาเพชรมันค่อนข้างจะน้อยมากๆเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยและเดือนอื่นๆรอบๆตัวของมันแล้วนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือในคลิปนี้นะครับก็คือผมจะอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเป็นหลักเลยนะครับในช่วงเวลาของการฟาร์มอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ global อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมาได้แต่คิดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย อย่างเห็นได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับผมโอเคท่านเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าช่วงเวลาตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้ฟาร์มอะไรช่วงไหนกันบ้างนะครับ ขอเริ่มกันจากช่วงนี้เลยก็คือ week ตรงนี้ 14-20 พฤษภานะครับจะเป็น Commission Double Drop นะครับก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ฟาร์มในส่วนของ ตัวใบรายงานอย่างที่ได้บอกไปในคลิปก่อนครับว่ามันใช้เยอะมากก็อยากให้เตรียมตัวในส่วนนี้หรือว่าใครที่ ขาดแคลนในส่วนของเครดิตแบบหนักมากๆเนี่ยก็อยากจะให้ฟาร์มเช่นกันแต่ก็พยายามเฉลี่ยกันให้ดี ในส่วนของทั้งใบรายงานแล้วก็เงินนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะใช้เยอะทั้งคู่เลยในช่วงของ patch ครบรอบ3ปี 21-24 อาจจะเป็นช่วงการฟาร์ม Normal Mission นะครับ ก็ได้เตรียมอุปกรณ์แล้วก็พัฒนาใน ID ไปได้อีกระดับหนึ่งเช่นกัน 25-27 จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้ฟาร์มเป็น Hard Mission นะครับ ก็จะได้ฟาร์มพวกเศษตัวละครต่างๆ เอาไว้ใน ID เพิ่มเติมกันไปในช่วงเวลาตรงนี้นะครับผม 28 ถึง 3 มิถุนาช่วงเวลาตรงนี้มันจะเป็นแค่ Bounty Double Drop เพียงอย่างเดียว ซึ่งช่วงเวลาตรงนี้อาจจะเป็นการเข้ามาของเฮกาเดรัน บทที่ 5 part ที่ 2 ที่จะเข้ามาพร้อมกับ ทาง guide mission อันหนึ่งนะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงเวลาตรงนี้เขาจะมีการเพิ่ม ในส่วนของพวกแคมเปญอะไรที่ใช้พลังงานหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนี่ยมันจะไม่มีแคมเปญอะไรที่ใช้ในการเผาพลังงานเลย หรือทางเกมต้องการที่จะให้ผู้เล่นเอาพลังงานในช่วง week ตรงนี้ ไปเคลียร์ในส่วนของ guide mission หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเดี๋ยวตอนที่เซิร์ฟเวอร์ global ประกาศ อาทิตย์ตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับ 4 ถึง 10ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้ฟาร์ม bounty กันหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกด่าน hard mission ก็จะอยู่ซ้อนกันพอดีในช่วงเวลาตรงนี้นะครับผม ก็น่าจะได้ฟาร์มเศษตัวละครกันอย่างเต็มอิ่มเลยในช่วงเวลา 1 สัปดาห์ตรงนี้นะครับ 11 ถึง 17 มิถุนาก็จะเป็นการมารอบที่ 2 ของ Double Drop นะครับผมก็ Double Drop Commission ตรงนี้ ก็อย่างที่ได้ย้ำกันไปอีก แล้วก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่ง แบ่งกันให้ดีนะครับ เรื่องของการฟาร์มใบรายงาน แล้วก็เรื่องของเครดิตนะครับผม เพราะมันใช้เยอะทั้งคู่ 18 ถึง 24 อาจจะเป็นการเข้ามาของ Lesson นะครับ กับทาง Normal Mission นะครับ ก็ Normal Mission เนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ได้ฟาร์ม 7 วัน ก็ พยายามตุนของเอาไว้ให้เยอะที่สุดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ใกล้เข้าสู่ช่วงของครบรอบ 3 ปีแล้ว แล้วเดี๋ยวครบรอบ 3 ปีตรงนั้นอ่ะ เราอาจจะต้องไปเน้นในการฟาร์มอย่างอื่นซะมากกว่านะครับ ในช่วงที่มีแคมเปญนี่ผมไม่แน่ใจว่า น่าจะมีเป็นช่วงของ T9 หรอมั้งนะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะครับ ในส่วนของแคมเปญตรงนี้ เรื่องของแคมเปญ Normal Mission ในการฟาร์มอุปกรณ์นะครับผม แล้วก็สุดท้ายในช่วงเวลาตรงนี้จะเป็น 25 มิถุนาจนถึง 1 กรกฎาคมนะครับ จะเป็น Commission Double Drop รอบที่ 3 ก็อย่างที่บอกไป คือไอ้ช่วงเวลาตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ดองของจริงๆ คือในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ตอนที่ มันมีไอ้เรื่องของไอ้ Commission Double Drop มา 3 ครั้งเนี่ย ตอนแรกผมก็งงๆอยู่ว่าเขาจะเอามาอะไรเยอะแยะขนาดนั้น คือด้วยความที่ผมไม่ได้เล่นอะไรจริงจังกับเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้เตรียมตัวแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นช่วงเลเวล 90 ที่มันจะขยาย cap มาแล้ว ใช้ทรัพยากรเยอะแบบนั้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่พอเป็นเซิร์ฟเวอร์ global อย่างเงี้ยเราก็จะเตรียมตัวในส่วนนี้ได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวอนาคตต้องใช้อะไรยังไงบ้าง ช่วงแคมเปญ คอมมิชชั่น 3 รอบตรงเนี้ย ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราเตรียมตัวสำหรับแผนครบรอบ3ปีได้ดีมากๆเลยนะครับผม ทีนี้ผมมาสรุปเป็นภาพให้ง่ายๆให้เห็นแล้วกันก็เนี่ยครับจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เจอกับแคมเปญอะไรบ้างก็ 14-20 Commission 21-24 เป็น Normal Mission 25-27 เป็น Hard Mission นะครับ 28-3 มิถุนาเป็น Bounty 4-10 เป็น Bounty Hard Mission 11-17 จะเป็น Commission 18-24 เป็น Lesson กับ Normal Mission นะครับ 25-1 กรกฎาคมจะเป็น Commission อีกหนึ่งครั้ง แล้ววันที่ 2 จะเป็นการกลับมาของอีเวนต์ ซึ่งอีเวนต์ที่เข้ามาตรงนี้น่าจะเป็นทาง Veritas Camping นะครับผมก็จะเห็นว่าช่วงเวลามันห่างหายไปนานมากสำหรับอีเวนต์ อีเวนต์สุดท้ายที่เราเจอมันจะเป็น 13 พฤษภานะครับ ก็คืออีเวนต์เร็วกัน แล้วก็เนี่ยครับจะมาโผล่อีกทีหนึ่งคือ 2 กรกฎาคมเลย ก็ช่วงเวลาตรงนี้อย่างที่บอกไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ฟาร์มทรัพยากรค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่หายไปคือเรื่องของเพชรนะครับผม ทีนี้ผมมาสรุปว่าเราจะได้ฟาร์มอะไรกันกี่วันกันบ้างในช่วงเวลาประมาณเดือนครึ่งตรงนี้ก็จะมีในส่วนของคอมมิชชั่น 21 วัน ก็เตรียมตัวให้ดีในเฉพาะเรื่องของใบรายงานและเครดิตสำหรับคนที่ขาดแคลนนะครับ ส่วนตัวอยากให้โฟกัสไปที่ใบรายงานเป็นหลักเลย เพราะว่าอย่างที่ได้ทำคลิปบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วว่ามันใช้เยอะมากๆนะครับผม Normal Mission ตรงนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มตุนของก็เริ่มตุนกันได้ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวในเดือนกรกฎาคมก็จะมีให้ตุนกันอีกหนึ่งรอบ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ตุนพวก อุปกรณ์ T8 T7 T6 อะไรพวกนี้ไออุปกรณ์ที่ tier ต่ำๆลงมา เพราะว่าเดี๋ยวในเดือน สิงหาเดี๋ยวมันจะเข้ามาเป็นอุปกรณ์ T9 หลังจาก patch ครบรอบ3ปี 2 อาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนั้นอ่ะเราต้องไปฟาร์มหนักๆเลย T9 เพราะมันใช้ค่อนข้างเยอะมากๆในการจะอัปเกรด ต่อมาจะเป็น Hard Mission นะครับ ก็ 10 วันตรงนี้ก็น่าจะได้ฟาร์มเรื่องของเศษตัวละครเอาไปอัปเกรดตัวละครกันได้อีกอิ่มๆเลยในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Bounty 14 วันก็จะได้ฟาร์มพวกทรัพยากรในการอัพ skill ทั้ง disc ทั้งสมุดแล้วก็ Artifact นะครับ ซึ่ง Artifact นี่ก็สามารถไปเช็คได้ ในคลิปปั้นตัวละครจากดินสู่ดาวของผมเองนะครับ ก็สำหรับใครที่วางแผนจะปั้นตัวละครในอนาคต สามารถเช็คตรงนั้นได้ แล้วก็เตรียมตัวในช่วงเวลาตรงนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะเป็นช่วงเวลาที่ Bounty คูณ 2 และมาถึง 14 วัน แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น Lesson นะครับ Lesson อันนี้จะมาแค่ 7 วัน แต่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เราสามารถเลือกฟาร์ม ในส่วนของพวก สมุดกับ disc ของแต่ละโรงเรียนแบบเฉพาะตัวไปได้เลยว่าอยากได้สีไหน แล้วก็โรงเรียนไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังที่น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามัน drop ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรสำหรับส่วนตรงนี้นะครับผมโอเค วันนี้ก็ น่าจะสรุปกันให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับ ก็อยากให้เตรียมตัวให้ดี ฟาร์มในช่วงนี้ อาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมมันฟาร์มยาวจัง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณไปเจอของจริงในช่วง patch ครบรอบ3ปี แล้วคุณจะเข้าใจว่ามันกินทรัพยากรของไอเดียคุณไปเยอะขนาดไหนนะครับผม โอเค ก็วันนี้ก็น่าจบลงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ใครถูกใจสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ไว้ได้นะครับ แล้วก็ ใครเป็นถามได้สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิม แล้วก็ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมาชิกแล้ว ก็ถ้าใครอยากสนับสนุน สามารถสนับสนุนได้นะครับ โอเค ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ